ลืมนาลืมนาง ของเดือนเพ็ญอำนวยพร ฉันฟังค่ะ นั่งเคียงผู้สาวใต้ไฟแสงเงาดื่มเหล้าแบก ลืมตอนป้าแดกแก้วแมงดาที่เทียงนาน้อย ได้เที่ยวคาเฟ่ชิมของแพงลืมแกงเขียดน้อย ลืมอมบักหอยจากคนคอยที่นอนเทียงนา ได้นั่งห้องแอร์แล้วลืมคันแทมองที่เคยเที่ยว ลืมปั้นข้าวเหนียวลืมกลมเกลียวเมื่อไปไกลตา ลืมคำเคยเว้าบอกจำจำลืมคำสัญญา ผู้สาวชาวนาที่เคยพาเที่ยวบุญปีกาย ไป ได้ดีไม่มีห่วงหลัง ลืมนาลืมนางแน่แล้วจริงๆหรืออายได้ยินเพียงข่าวว่ามีสาวเขาขอลอกกาย จดมุงจดหมายเขียนไปกับมิสซีลี อะไรอาวรน้องนางอมรกับก้อนชีไทย เฮ็ดใจบ่ได้คิดถึงอายปวดใจอีหลี เห็นคันเทนาคิดถึงคราเคยร่วมชีวี แต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ แต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ ไป ได้ดีไม่มีห่วงหลัง ลืมนาลืมนางแน่แล้วจริงๆหรืออายได้ยินเพียงข่าวว่ามีสาวเขาขอลอกกายจดมุงจดหมายเขียนไปกับมิตรซีลี อะไรอาวรน้องนางอมรกับก้อนชีไทย เฮ็ดใจบ่ได้คิดถึงอายปวดใจอีหลี เห็นคันแทนาคิดถึงคราเคยร่วมชีวีแต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ แต่ในวันนี้อายบ่มีน้องในหัวใจ อยู่ใส่กับไผน้ออาย อยู่ใส่กับไผน้ออายคันมีน้ำใจขอให้ส่งข่าวหูบ่สาวที่ใจเคยนั่งเกี่ยวเที่ยวเฝ้าแม่นฟอทางคิดถึงจังยามฟังเพลงอ่อนคิดถึงตอนอ้ายเคยเจียงไก่มาจากไปมาลืมใบคักแท้บ่กลับมาแลหัวใจน้องบ่กลับมาแล หัวใจ น้อง <laughs> แค่นี้ก็นะก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ บ๊ายบายพ้อกันวันที่สามสิบเด้อค่ะ โอเค ต้องก็ล่ำต่อ